สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วิถีกะเทยแก่ Eatery ค่ะ ครบรอบ1ปีนะคะ ที่ดิฉันมากินที่นี่นะคะ ฉัน ก่อนที่จะไปถึงการชิมนะคะ ดิฉันขอเล่าภูมิหลังนิดนึง นะคะ เนื่องจากปีที่แล้วนะคะ ดิฉันก็ มากินที่นี่นะคะ ที่นี่สุกี้ตีน้อยนะ ชื่อใครสุกี้นินจา มึนไปใหญ่ละนะคะ สุกี้นินจาอยู่ธนบุรีพลาซ่านะคะแถวๆท่าพระ ใครเคยดูคลิปของดิฉันคลิปแรกนะคะ ที่เป็น นินจาบาร์บีคิวที่เดียวกันนะคะ แต่นินจาบาร์บีคิวอยู่ข้างบนนะคะ ร้านสุกี้เขาอยู่ข้างล่างนะคะ ความจริงอ่ะมากินสุกี้ก่อนด้วยนะคะ ก่อนไปเป็นบาร์บีคิวนะคะ อ่ะ ที่ดิฉันบอกว่า อันนี้มันคือเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะ เมื่อปีที่แล้ว นะคะ ดิฉันมากินแล้วปรากฏว่า วันนั้นนะคะ
พอสั่งไปปุ๊บแล้วก็กดชำระเงินเลยเนาะ
ฮะ ไม่เธอกดส่งไปสิ
ส่งบอกกดส่งเนาะ
กดส่งแล้วเขาก็ได้แล้ว นะคะ มันเกิดเหตุการณ์ว่าพนักงานที่ร้านเขาเกิดติดโควิดขึ้นมาในวันเดียวกับที่ฉันมากิน ถึงแม้เวลามันจะต่างกันนะคะ ก็รู้สึกไม่ปลอดภัย ก็เลยตัดสินใจ ว่า อ่ะ ไปตรวจดีกว่านะคะ ก็เลยไปตรวจ ก็ออกมาไม่ได้ติดอะไรนะคะ ปกติดี ดิฉันก็เลย กลับมา เพื่อมาทำคลิปให้มันสมบูรณ์ ค่ะ เมื่อกี้เห็นที่คุยกับเพื่อนเนาะนะคะ มันคือระบบการสั่งแบบใหม่ของเขานะคะ นี่นะคะ ให้ถ่ายดูนะคะ แล้วก็ชุดจานชามทั้งหมดก็คือแยกใส่ถุงมาให้แบบนี้นะคะ น้ำซุปเลือกได้2อันนะคะ มี น้ำใส มีเย็นตาโฟ แล้วก็มีน้ำดำ แต่นี้ชอบกินน้ำใสกับน้ำดำ สั่งไปแล้วเดี๋ยวพนักงานเขาจะมาเสิร์ฟนะคะ ส่วนน้ำนะคะ ก็ตักเองได้นะคะ มีน้ำให้เลือกเยอะมาก เดี๋ยวถ่ายให้ดู ของเขานะคะ ก็จะมีด้วยกัน3แบบนะคะ ก็จะมีแบบที่เป็น original นะ อันนี้ก็จะออกเผ็ดนิดนึงนะคะ มีน้ำจิ้มสุกี้โบราณที่มันจะออกหวานๆ แล้วก็มีตัวที่เป็นเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด ค่ะ ลงหม้อไปเราเธอปลื้มปริ่มมาก สั่งมาพอประมาณ ไม่ถือว่าเยอะมาก เพราะถ้าดิฉันมากินกับที่ร้าน จะเยอะกว่านี้ อร่อยจริงนะเธอ ไม่งั้นฉันไม่เป็นลูกค้าประจำร้านนี้หรอก ทำงานที่เอ็มคอเทียมา3 ปีนะ มากินที่นี่คือเกิน10ครั้งบางเดือนมาแบบ2 ครั้งก็มี3 ครั้งก็มี พีคสุดคือมากินคนเดียวก็เคยนะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่เคย คนบ้าอะไรมากินบุฟเฟ่ต์คนเดียว ทำมาแล้ว อร่อยมาก ดิฉันแนะนำเลยนะ กับน้ำดำนะคะ ความจริงเย็นตาโฟก็อร่อยนะ แต่นี้เป็นคนชอบกินน้ำดำกับน้ำใสมากกว่า แต่น้ำดำของเขาอะคือ recommend มากเลยนะ เนี่ย ยิ่งหมูสับเธอดูดิ หมูไม้ไผ่ มันพอน้ำดำมันซึมเข้าไปในหมูอะ ที่สุดแล้ว
เหมือนเพียงแต่ที่มันไว้ก่อน
อาหารนะคะ อาหารที่เขามีสักประมาณ 40-50 รายการได้นะคะ ก็ลองเลือกสั่งดูแล้วแต่ชอบนะคะ199 บาท ไม่รวมน้ำนะคะ จำกัดเวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง ทานเข้าไปเลยนะคะ ให้เต็มอิ่ม น้ำที่เขามีนะคะ ก็มีน้ำพันธุ์นะคะ ลิ้นจี่นะคะ มีน้ำเปล่าให้บริการ แล้วก็มีเป็น น้ำอัดลมต่างๆนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะมีเป็นเก๊กฮวย เก๊กฮวยมีน้ำผึ้งมะนาวนะคะ แล้วก็มีอัญชันนะคะ มีชานม แล้วก็มีบลูฮาวายด้วย แล้วก็มีพวกเครื่องดื่มร้อนนะคะ เป็นชาจีนร้อนกับเก๊กฮวยร้อนบริการด้วย จ้ะที่รัก โอ๊ย อืดมาก อืดจริง พูดไม่ค่อยออก ค่ะก็มาทานกันได้นะคะสุกี้นินจานะคะ อยู่ธนบุรีพลาซ่านะคะใกล้ๆแยกท่าพระ มา MRT ก็ได้นะคะลงสถานีท่าพระแล้วก็เดินเข้ามาตรงถนนรัชดาภิเษกนิดนึง นะคะจะเจอธนบุรีพลาซ่าใหญ่ๆ หรือว่าจะมาทางตลาดพลูก็ได้นะคะข้ามทางรถไฟมานะคะ ก็จะเห็นธนบุรีพลาซ่าอยู่ขวามือ เรียบร้อยค่ะ เสร็จสมบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้ ไปแล้วจ้ะ อืดมากจริงๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ